สวัสดีครับ BAS TN Drummer นะครับ สาระแนสาระกลอง สาระดนตรี แล้วก็สาระดีๆ อีกมากมายนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์คุณครูสอนกลองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นคุณครูนะครับ ในแพลตฟอร์มของ YouTube ซะส่วนใหญ่นะครับ ในสโลแกนที่ว่ามาตีกลองกันเถอะสอนกลองโดยครูซันใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับผมคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์คุณครูซันนะครับ หรือว่าคุณครูบุญเลิศจันทร์สุภภักดีนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนกลองกับคุณครูซันนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของครูซันนะครับ สอนกลองโดยครูซันมาตีกลองกันเถอะนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะไปดูนะครับ ว่าคุณครูซันนะครับมีเทคนิคและวิธีการอย่างไรในการสอนกลองเด็กนะครับ เราจะไปดูกันว่ามีแนวคิดและเป้าหมายในการสร้างเป้าหมายให้กับเด็กอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ได้มาพบกับครูซันสอนกลองสำหรับเด็กเล็ก สามถึงห้า ขวบนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อเรื่องต่างๆนะครับ อยากให้ครูซันแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ได้ครับ ผมอ่านะครับผมก็ชื่อครูซันนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าชื่อจริงผมชื่อบุญเลิศนะครับ นามสกุลจันทร์สุภภักดีครับผม วุฒิการศึกษาของผมนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้อ่าจบทางด้านดนตรีนะครับ ผมจบนิเทศศาสตร์โฆษณานะครับ จากสถาบันราชภัฏสวนดุสิตครับผม
อืม อืม
ที่มาสอนดนตรีได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าสมัยมัธยมนั้นก็เริ่มต้นเรียนดนตรีมาจากสถาบันดนตรีที่หนึ่งก็คือ พี วี School ที่แถวสยามสแควร์โดยอาจารย์ของผมชื่ออาจารย์แมวนั่นเองนะครับที่สอนเรื่องของทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติต่างๆ ทั้งด้านแนวคิดได้จากอาจารย์หลายๆท่านรวมกันนะครับ เริ่มต้นมาจากอาจารย์แมวที่ พี วี School ครับ แล้วก็มาแตกยอดเพิ่มเติมเข้าไป ก็ไปเรียนกับอาจารย์เลสเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เคยมาไปเวิร์กช็อปสั้นๆ ประมาณสัก สามสี่ครั้งกับ อีริกฮาร์โกรฟนะครับ อาจารย์เขาเป็นเคยเป็น backup ให้กับเจมส์บราวน์ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว มีช่วงหนึ่งที่เขามาอยู่เมืองไทย ผมก็เลยได้ไป take course สั้นๆ สัก สามสี่ ครั้ง แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างรวมกันของทุกอาจารย์มา มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ครับผม
ซันนี่มีผลงาน
ครับ
อะไรบ้างครับผม
สำหรับผลงานแล้วผมอาจจะไม่ใช่มีผลงานทางด้านการเล่นมากมายนะครับสำหรับผลงานหลักๆจะเป็นด้านการทำคลิปสอนนะครับใน YouTube ซะส่วนใหญ่ ด้านงานเล่นดนตรีก็จะเล่นกลางคืนนะครับ ก็เล่นกลางคืนมาตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัยปีสาม สอนกลองเนี่ยถ้าลำพังสอนกลองนี่ก็สิบหกปีสิบหกขึ้นปีที่สิบเจ็ดละแต่ถ้าเล่นดนตรีจำนวนเล่นดนตรีนี่น่าจะหลักสิบสองประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เล่นกลางคืนส่วนงานก็จะมีปะปายบ้างเช่นมีไปอัดรายการไปแทนพี่ๆเขาช่วยอัดรายการบ้างหรือเขามีงานอะไรเราก็ไปกันหมด <laughs> ผมก็ไปเล่นหมดทุกอย่างครับที่เขาให้ไปเล่นได้ครับ
แล้ววิธีการสอนของครูซันมีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับกลองนะครับผมก็ในหัวผมอะจะแบ่งในไปไปในส่วนของการสอนของสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มเด็กเล็กมากนะครับกับกลุ่มเด็กโตจนถึงผู้ใหญ่สองกลุ่มนี้จะมีความแตกต่างกันไปเลยไม่เหมือนกันเลยแน่นอนว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เด็กโตผู้ใหญ่เป็นเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะสอนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็ทฤษฎีทฤษฎีเราอะไรเราก็จะยัดได้เต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กล่ะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นจากง่ายๆ
ครับผม ครับ
คล้ายๆกับเราเรียนภาษาเคยเรียนภาษาไหม
เคยครับผม
ภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรก็แล้วแต่
<laughs> โอ้ ยากมาก
เขาอาจจะพูดยกตัวอย่างคล้ายๆกับการเรียนภาษาในชั่วโมงคลาส conversation อ่ะเคยไปเรียนเขาจะพูดใส่เราเราก็พูดตอบโต้กับเขาอะไรประมาณนี้ดนตรีก็เหมือนกันเราจะไม่ให้เขาเจออะไรที่มันเป็นทฤษฎีไม่ให้เขาเจอตัวโน้ตเราจะให้เขารู้จักกับสรีระท่าทางในการตีก๊อปปี้ครูก่อนครูทำท่าแบบนี้นักเรียนก็ทำท่าตามไปอะไรประมาณนี้
ครับผม อืม
พอเขาทำ action ต่างๆตามครูได้เสียงมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะเราตีบน snare นักเรียนก็ตีบน snare มันก็ได้เสียงป้งปังป้งปังอะไรเกิดขึ้นจากนั้นเราลองจัดเรียงเขาดูครับก็คือเอาเสียงต่างๆมาจัดเรียงเป็นเป็น quarter note เป็นอะไรก็แล้วแต่ตัวดำโน้ตตัวดำอะไรแบบนี้หลอกล่อเขาให้ตีเป็นจังหวะนั่นเองนะครับแล้วก็ไปเอาใช้สรีระอื่นๆเช่นใช้ขาเหยียบบ้างเอามาผสมกันบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ให้เขารู้สึกถึงมันเอาไปใช้ได้ยังไงด้วยการไปเปิดเพลงอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับสำหรับโน้ตนะครับก็จะเริ่มเข้ามาหลังจากที่เขาเริ่มเป็นมิตรกับเสียงต่างๆแล้วอะเสียงต่างๆที่สอนเขาให้เขารู้จักเล่นโดยใช้กายภาพสรีระต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเอามาจัดเรียงอาจจะทำจากรูปภาพง่ายๆก่อนก็เอาโน้ต snare เอามาเรียงกันให้มันเป็นแถวๆให้มันเป็นตัวๆนะครับหลังจากนั้นค่อยเอาโน้ตต่างๆเนี่ยมาใส่เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนจากภาพเป็นตัวโน้ตอะไรแบบนี้เขาก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า เออไอไอ เหล่านี้มันถูกจัดเรียงเป็นภาษาชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่รูปภาพหรือไม่ใช่การเลียนแบบท่าทางอีกต่อไปแล้ว นะครับ มันจะกลายเป็นภาษาใหม่ ที่เป็นตัวโน้ตนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะบอกเขาด้วยว่าอันนี้เป็นภาษาชนิดใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาไม่กลัวนะครับ แน่นอนว่าเด็กเล็กจะต้องมีความรู้สึกเกี่ยวกับการต่อต้าน เรื่องของทฤษฎีหรือการอะไรที่มันเป็นหลักการเกินไปอยู่แล้ว เรามีหลักการ เราเป็นคนมีหลักการ คนสอนมีหลักการ แต่ว่าจะต้องพยายาม เลี้ยวหลบยังไงก็ได้ให้มันไปสู่ปลายทางที่ถูกต้องที่สุด นั่นเองนะครับ นั่นคือหัวใจของของสูตรของผม quarter note อ่ะเอามาเรียงกัน พอมันเริ่มซับซ้อนขึ้น ช่วงเวลาอย่าลืมครับว่าถ้าเขาเรียนเขาก็จะต้องบันทึกภาษา ของครูหนึ่งเคยมีเพื่อนคนหนึ่งไหมแรก ๆ เราอาจจะไม่ค่อยสนิทกับเขาเนอะเพราะเราภาษาเขากับเรายังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ถูกไหม
ครับผม ครับ
เรายัง พูดมึงมาพาโวยกับเขาไม่ได้อย่างสนิทใจ
อือฮึ
แต่สักพักหนึ่งเราเริ่มสนิทกับเขาภาษาเดียวกันแล้วคุยกันรู้เรื่องบางบางครั้งแค่มองตาก็รู้แล้วว่าเราจะสื่อสารอะไรกับเขา
อืม
เด็กนักเรียนกับเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน พยายามจะจับทางเขา แต่ละคนก็จะมี type ที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับ เขาจะเริ่มเข้าใจภาษาของเรา แล้วเราก็เริ่มอธิบาย ลักษณะอะไรที่ซับซ้อนขึ้นได้เรื่อยๆ เขาก็เริ่มโตขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านไปด้วย ใช่ไหมใช่ไหมเขาไม่ได้อยู่แค่วันนี้เขาคือเก้าขวบตลอดไป เขาเก้าขวบเขาอาจจะสิบขวบ หัวสมองเขาอาจจะพัฒนาไปมากกว่านั้นหลังจากที่เขาเจอเราแล้ว
อืม
เจอภาษาใหม่ๆ แล้วก็เจอจินตนาการทางเสียงที่เราสอนเขา นะครับ เขาจะพัฒนาของเขาเอง
อืม ที่ครูซันพูดหมายถึงว่า เราต้องสนิทสนมกับเขาด้วยใช่ไหม?
ใช่ การเรียนการเรียนกับเด็กเล็ก การสอนการเรียนรู้ของเด็กเล็กเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขา ปล่อย ความฟรีในร่างกายเขาเมื่อเขารู้สึกว่าเขาไม่ต่อต้านใด ๆ เลย
อืม
นะครับ เพราะว่า เอาแน่นอนแค่คิดว่าเขามาห้องเรียนแล้วเขาจะต้องร้องไห้อะเขากลัวครูอะเขากลัวบทเรียนเขากลัวไอเนี่ย ต้องไม่ให้เขากลัว ต้องให้เขารู้สึกว่าเขาสนิทกับเรา ชื่ออะไรครับเราก็เล่นกับเขาไป ให้เขาสนิทกับเรา นะครับ เราเขาจะรับรู้ได้ว่า เออ นี่คือการที่แบบว่า วันเนี้ยเหมือนได้มาเล่นกับครู
อืม
ได้มาสนิทกัน แล้วก็มีอะไรอย่างอื่นที่เขาสนใจชวนเขาคุย ช่วงนี้มีเพลงอะไรที่สนุกสนุกก็เปิดให้เขาฟังเฮ้ยครูผมเคยฟังเพลงนี้ผมชอบมากเลยเออชอบใครล่ะในนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยชวนเขาคุยก็ได้
อืม อืม
แล้วเขาก็เริ่มสนิทกันไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียว เราควรจะต้องเรียนรู้เรื่องหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเขาด้วยจำเขาหน่อยว่าเขาเคย ชอบการ์ตูนเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้กลายเป็นมิตรกับเขามากขึ้น บทเรียนก็จะแอบใส่ระหว่างที่เราคุยไปด้วยก็ได้หลอกล่อเขาง่ายขึ้นนั่นเอง
อืม แล้วครูซันมีวิธีการสร้างแรงจูงใจยังไงบ้างครับผม?
สร้างแรงจูงใจก็อย่างที่บอกไปเมื่อหัวข้อเมื่อกี้นะครับ การที่เราสนิทกันเนี่ยมันก็จะเริ่มพาเขาไปสู่สิ่งต่างๆ
ครับ
ได้ง่ายขึ้น การสร้างแรงจูงใจก็อาจจะมีในเรื่องของแน่นอนว่าเราจะ ชมเขา เมื่อเขาทำได้ถูกต้องทำได้ดียิ่งถ้าเขาเข้าสู่บทเรียนได้ไวขึ้นเราก็จะเริ่มชมเขาเออไอเด็กเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งครับเขาอยากโต รู้สึกไหมว่าตอนเด็กๆเราอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่
ครับผม ครับผม
ผมชอบมีคำที่ ชอบคุยกับเขาบ่อยๆกับเด็กๆนะครับว่านี่เริ่มโตแล้วนี่นา เฮ้ยเมื่อวานยังเตี้ยกว่านี้อีกอะไรเงี้ยชมเขาในส่วนที่เหมือนให้เขารู้สึกเขาพัฒนาในส่วนของแบบโตขึ้น เนี่ยจะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังงอแงเป็นเด็กอยู่ได้อะไรแบบนี้จูงใจให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะกำลังจะโตแล้วนะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเริ่มมีต้องแบกรับ เรื่องราวรับผิดชอบเล็กๆได้แล้ว ง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ย ไลน์มาถามครูเองก็ได้ว่าวันนี้จะเรียนอะไรครับมาทักทายครูบ้างก็ได้กี่โมงครับอะไรอย่างนี้ง่ายๆครับเดี๋ยวเจอกันนะครับนัดหมายกันให้มันเป็นด้วยตัวเขาเองบ้างนะครับแต่สามขวบห้าขวบอาจจะยังไม่เจอผมไอ้ที่หมายถึงเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบแค่ โตขึ้นมาหน่อย แปด เก้า ขวบอะไรอย่างเงี้ยครับการที่ชมเขาให้เขาดูรู้สึกว่าพัฒนาในในส่วนของร่างกายแล้วก็จิตใจเขาเนี่ยเขาจะเหมือนว่ามั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็ มีความรับผิดชอบแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนได้ง่ายขึ้นอ่ะแล้วคราวนี้เรากลับมาสู่การตีกลองล่ะจะสร้างแรงจูงใจในเรื่องของ การตียังไงเมื่อกี้เหมือนพูดในเชิงจิตวิทยาให้เขา กล้าที่จะปฏิบัติอะไรให้มันแบบพัฒนาตัวเองอะนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของกลองล่ะเราก็จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของเพลงที่ มันจะเป็นเพลงที่เขาชอบนะครับหาเพลงที่เขาชอบก่อนเราไม่จำเป็นต้องให้เขาได้ตีเป๊ะๆอย่างที่ผู้ใหญ่เขาตีหรอกตัดทอนเลยเอาให้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ให้เขาได้ประกอบร่าง กับเพลงที่เขาชอบ จะจูงใจได้ง่ายกว่า ส่วนของเพลงของฝั่งของครูก็มีเหมือนเราก็คุยกับเขาว่าเราแลกกันคนละเพลง นะเพลงที่ครูชอบก็มี นะเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่ดีอยู่ในนั้นเราคัดมาแล้วนี่เนาะครูผู้สอนจะคัดเพลงพวกนี้มาเพื่อให้เขา เอาเอาไอ้ชิ้นที่เราเคยประกอบร่างให้เขาเนี่ยมาสู่เพลงของเราแต่บางครั้งไอ้เพลงที่เขาชอบมันก็ยากเกินไปก็ต้องตัดทอนกลายไปว่ามันจะเหมือนว่าเพลงมันจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้
อืม
การได้ให้เขาได้ตีเพลงที่เขาชอบแล้วกลับมาที่เพลงของเรา เพลงของเรามันจะฟังดูแล้วมันจะแบบเออเออตรงกว่าเป๊ะกว่ามันเหมือนจริงมากกว่าอะไร
อื
นะครับพยายามอ่ามีเพลงที่เป็นสต็อกเก็บไว้เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ทันโลกด้วย
ม
ก็จำเป็นต้องต้องตามเขาให้ทันด้วยการเอาเพลงที่เขาชอบมาเล่นนั่นเอง
อืม
นะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าเด็กเขาแบบ ยังไม่อยากเรียน อะไรอย่างเงี้ย เรามีแรงจูงใจอะไรอีกไหม?
เล่นกับเขาไปเลย
เล่นกับเขาไปเลย
สมมุติว่าหนึ่งชั่วโมงนะ อ่ะสร้างแรงจูงใจให้เขารู้สึกอยากจะเจอเราด้วยวิธีอื่นๆจริงๆไม่พูดถึงนี่ผมไม่ได้พูดถึงการว่าเขามาแล้วเขาจะต้องเรียนกับเราทั้งชั่วโมงนะ
ครับผม ครับ อะฮะ อา
กลายเป็นว่า เขามาเรียนแล้วเขามาเล่นกับเรา
อื
เขาอยากเจอครู
ม
เขาอยากเจอเราเชิงการตลาดแล้วก็คือเขาติดเราเขามีโอกาสลงเรียนกับเราได้ต่อเนื่องถูกไหมถูกไหมอันนี้นี่พูดในความเป็นจริงก็คืออย่างนั้น
อืม ครับผม ครับผม
แต่แต่ว่าเราจะไม่ให้เขา คือเราจะต้องให้ความรู้เขาด้วย
ใช่ครับผม
เราก็หลอกล่อจนได้แหละ
อืม
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หนักหน่อยมันคือความเป็นครูนะเราก็จะต้องเจออะไรที่หลากหลายนักเรียนที่ ตั้งใจ เราก็จะ เล่นกับเขาน้อยแต่ว่าจะปริมาณในการสอนเยอะ
อืม
เด็กนักเรียนที่เล่นติดเล่นเยอะหน่อยผมเคยนะที่เอาแต่เล่นกับเขาไปเลย แล้วก็สอนกับเขาท้ายชั่วโมง
ครับผม อืม
แล้วเขาก็ทำได้นะ บอกว่าขอหน่อยเถอะขอมาตีให้ครูดูหน่อยมาจะจบชั่วโมงอยู่แล้วตีให้ครูดูหน่อยอ่ะตามนี้นะตั้งใจอีกฮึบเดียวแล้วก็จะจบชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้นะครับวันละกระดึบกระดึบหน่อยก็ยังดีนะครับ
อ๋อ อืม
ก้าวหน้าก็ยังดีกว่าไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็เล่นกับเขาให้เขาสนิทผมเคยเอามายากลอะไรที่ผมชอบมาเล่นกับเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เล่นกับเด็กจนครูเฉลยหน่อยสิอยากรู้ว่าความลับมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมายากลผมชอบเล่นมายากลด้วย
อืม อืม อ๋อครับ
แล้วก็คือเป็นเป็นจริงเป็นจังไปเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยรู้ยังแบบซับซ้อนเลยชอบมากแล้วก็ชอบเอา
ๆ ๆ โอเค
กลน่ารักน่ารักมาเล่นกับเด็ก
อืม
อะไรประมาณเด็ก
ก็เหมือนเป็นการดึงดูดไป
ใช่
ให้เขาสามารถเรียนกับเราได้
ดึงดูด ใช่ครับ
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเหมือนเป็นแรงจูงใจทางอ้อมเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเออเขาอยากจะเจอเรา และเขาอยากจะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบทเรียนแล้วถูกหลอกล่อจากเราได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
นั่นเอง
ครูซันมีสื่อและอุปกรณ์การสอนกลองอะไรบ้างครับ
จริงๆหลักๆถ้าหากว่าสอนเนี่ยก็จะเปิดคลิปให้เขาดูเปิดคลิปเนี่ยไม่ได้เปิดจะเรียกว่าไงดีเปิดเพลงดีกว่าเปิดเพลงที่เขาชอบนะครับก็คือเราก็จะใช้ iPad หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กง่ายๆแหละครับเปิดแล้วก็เปิด YouTube ให้เขาเลือกเพลงนะครับทีนี้อันนี้ก็คือ ในการเปิดเพลงถ้าในส่วนของอธิบายตัวโน้ตล่ะเราก็ผมก็แค่ดินสอง่ายๆกับ
ครับ
กระดาษกระดาษ เอ สี่ รีไซเคิลอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบนกระดานก็ได้นะครับเพื่อที่จะวาดรูปให้เขาดู ล่าสุดนี้ผมทำเป็นตรายางเลยเพราะว่ามันเสียเวลากับการวาดรูปก็ทำเป็นตรายางรูป snare รูป hi-hat รูปกระเดื่องเงี้ยมาปั๊ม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 แล้วก็ให้เขาเห็นเอาดินสอมาเติมหน่อยว่าไอ้สิ่งที่ปั๊มมันอยู่ ตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยมาเขียนเลขหนึ่งสองสามให้เขาเห็นว่าเออมีกี่จังหวะบ้างกระเดื่องประกอบกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับสื่อการสอนก็หลักๆก็จริงๆส่วนตัวจะมีอยู่ไม่มากประมาณนี้
อืม
นะครับกระดาษกับดินสอซะส่วนใหญ่แล้วก็พาเข้าเพลงใน YouTube
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
ไม่เยอะไปกว่านี้ ส่วนเออแล้วจะมีไอ้แนวแนวที่มันเป็นคล้ายๆกันคือ กระดาน กระดานแม่เหล็กกระดานแม่เหล็ก
ไม้บอ กระดานแม่เหล็ก
ครับ กระดานแม่เหล็ก แล้วก็เอาไอ้ตัวแม่ทำทำเป็นรูป snare ก็มาติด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 
อืม
ไวดี นะครับไวในการอธิบายดี
อ๋อ
แล้วเขาก็ได้เติมจินตนาการด้วย เช่นแบบเขาสามารถสลับพื้นที่ เออ แล้วมันจะได้เสียงอะไรแบบไหนบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้โน้ตไอ้ไอ้ตัวรูป
อ๋อ
snare รูปอะไรเนี้ย หลังจากที่เขาเริ่มเข้าใจแล้วก็เอารูป snare เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวโน้ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเริ่มกลายเป็นถูกหลอกให้เรา
อืม
เล่นเป็นตัวโน้ตด้วยอะไรเงี้ย ถูกหลอกให้เรียนตัวโน้ตไปด้วยนั่นเอง
อืม
ประมาณนั้น
อืม แล้วรูปแบบของอะไรนะ ของครูซันที่สอนที่มีคล้าย ๆ เหมือนการเก เล่นเกมอะ
อ๋อ เล่นเกม อันนั้นเป็นโปรแกรมของ Roland จากประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นเหมือนกับเกมที่เราเห็นตามห้างเลยที่มันมีเม็ดเม็ดสไลด์ เหมือนเคยเห็นเกมเต้นไหมครับ เกมเต้นน่ะ
อ๋อครับ ๆ
พอว่าเขาไหลลงมาอักษรขวาก็ต้องก้าวไปทางขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อครับ
อันนั้นเกมเหมือนกันครับ เป็นเกมที่ไหลลงมา แล้วก็เป็นเม็ดนี้เป็น snare เม็ดนี้เป็นกระเดื่องนะครับ แล้วเขาก็ประกอบกัน แน่นอนว่าเขาก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกันคือเขาทำเพลงไว้แล้ว แบบง่ายๆ แล้วก็เพลงเดียวกันนั่นแหละ อาจจะมีเพลงง่าย เพลงกลาง เพลงยากสุดอะไรอย่างเงี้ยใส่รายละเอียดลงไปนั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนตัวไอ้ตัวเล่นที่มันเป็นเกมอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวโน้ต แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่สื่อนะครับ
ครับ
สื่อจะต้องผ่านตัวกลาง
อืม
ตัวกลางก็คือครู เราจะเรามีสื่อที่ดีแค่ไหนแต่ครูไม่รู้จักถ่ายทอด หรือหักมุมหรือเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่าย นักเรียนก็ได้สื่อที่ดีไปโดยที่ไร้ประโยชน์
อื
ครูต้องเป็นผู้ที่หักมุมเปลี่ยนแปลงสารนั่นเอง
ม อืม
ฤาษีแปลงสาร <laughs> แปลงจากสิ่งที่ยากๆหรือซับซ้อนให้มันไปสู่ง่ายๆ
พลิกแพลง
อาจจะถอดทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วค่อยมาประกอบกันก็ได้
อ๋อ
นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันใช้ได้กับตั้งแต่เด็กเล็กยันผู้ใหญ่เลยนะครับ
อืม ครูซันมีวิธีการวัดผลและประเมินผลยังไงบ้างครับ
ถ้าแบบแบบแรกเอาแบบทางการก่อนแล้วกันนะครับ แบบทางการก็
ครับ
เอ่อเราสอนเนื้อหาเพื่อที่จะพาเขาไปสู่การสอบ สอบตอนนี้มันมีกลองของ Trinity นะ Trinity Rock School ที่เริ่มด้วยเกรดง่ายๆก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
ไม่ต้องยุ่งยากเลย เอาแค่เขาเป็นเด็กเล็ก จะให้เขาไปพัฒนาสู่ ลำดับยากๆก็ควรจะต้องเริ่มต้นจากเลเวลง่ายๆก่อน
ครับ
นะครับ นั่นเอง ก็หยิบเนื้อหามาจากตำราเนี่ยแหละที่ซื้อมาดูมา ก็เลือกเพลงจากในในนั้นมันจะคละๆกันนะนะ ก็เอาเลือกเอาที่ง่ายๆก่อน นะครับ สอนเขาแล้วก็ลองเอาค่อยๆเก็บให้ครบทุกเพลง หลังจากนั้นพอ ครบแล้วค่อยส่งสอบนะครับให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปอย่างทางการ
อืม ครับผม
สำหรับในส่วนที่ไม่ทางการเนี่ยก็แน่นอนว่าเราหาเพลงง่ายๆมาให้เขาได้ตีผมเป็นคนแกะเพลงอยู่แล้วก็เลยแกะเพลงเป็นโน้ตเอามาให้เขาตีบางส่วนที่มันยากเกินไปก็แอบตัดทอนในนั้นนั่นแหละเราจะไปตีเป๊ะเท่าเท่าเหมือนกับผู้ใหญ่ตีจริงๆก็คงจะยากก็เอาตัดทอนหยิบบางส่วนของเพลงนั้นที่เป็นสาระสำคัญมาให้เขาตีเด็กเล็กก็จะเริ่มตีได้ในเพลงนั้นๆนะครับแล้วก็เอาเพลงของเขาบ้างก็ได้แล้วก็ไปแกะนะครับ
ครับผม
เพลงที่เขาชอบเลยนะก็เอามาแกะแล้วก็เป็นตัวโน้ตบ้างเอามาประกอบร่างกันอันนี้เด็กจะต้องมีอะไรนะความแก่กล้าพอสมควรนะครับหลังจากนั้นอ่ะถ้าถ้าแบบนี้ได้แบบนึงก็เอาไปรวมให้เขาได้เล่นอะไรง่ายๆกับวงด้วยก็ได้
อืม อืม
ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็แต่ก่อนเนี้ยพวกเราก็จะทำฟอร์มทีมกันอยู่แล้ว
ครับ
ต่างครูต่างสอนนักเรียนของเขาเพื่อเอามารวมเป็นวงเดียวกันนะครับทางครูก็ประสานงานกันมาคุยกันว่าจะเอาเพลงอะไรเพื่อที่ประมาณสักสิ้นปีจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆหนึ่งครั้ง
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องตีเป๊ะหรอก
ครับ
นะครับก็ตีง่ายๆนั่นแหละนะครับแต่ขอเป็น band ขอเป็นทีมเวิร์กให้เขารู้จักเล่นกับวงแล้วก็มีเวลามาซ้อมนะครับการได้ชิมบรรยากาศนะ
ครับ
เราเป็นนักดนตรี
ครับ
ทุกคนเป็นนักดนตรีจะรู้ไอ้บรรยากาศในห้องซ้อมมันรู้สึกยังไงผิดเอ้ยถูกเอ้ยนั่นคือการเรียนรู้ชนิดหนึ่งที่สำคัญของนักดนตรีเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ปัญหาและอุปสรรคของนักเรียนและผู้ปกครองบ้างไหมครับ?
ปัญหาและอุปสรรคของนักเรียนนะครับเอาง่ายๆก่อนเลยคือก็คือถ้าพูดจากที่ต้นๆมาเนี่ยนักเรียนติดเล่นจนเกินไปนะครับ
อ๋อ
บางครั้งเขานั่นแหละที่เล่นจนเสียเวลาเรียนและเราก็จะต้องเร่งเพื่อที่จะสอนให้ครบนั่นก็คืออุปสรรคเล็กๆง่ายๆในระหว่างที่เราเจอเราเรามีเป้าหมายอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันควรจะต้องกำหนดเป้าหมายไว้นะว่าเราอยากจะได้อะไรจากเขาในช่วงเวลาประมาณนี้
อืม
เดือนครึ่งควรจะต้องได้อะไรในใจ
อ๋อ
นะครับหลอกล่อเขาจนให้มันได้อย่างเนี้ยบางครั้งก็แอบอึดอัดเหมือนกันนะที่จะติดเล่นจนเกินไปไอเดือนครึ่งมันยังไม่ได้ quarter note เลยอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ
นะครับก็ยังแบบว่ายังประกอบเป็นจังหวะอะไรง่ายๆไม่ได้เลยก็มีเดือนครึ่งเนี่ยอึดอัดมากทางผมก็ต้องเร่งเร่งอ้าวต้องเร่งหน่อยนึงเพราะบางครั้งเองเราก็จะต้องเจอความกดดันจากผู้ปกครองมาถามลูกเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
นะครับแต่นั่นเองแหละก็คือเรามาสู่ผู้ปกครองบ้างผู้ปกครองเองอ่ะที่ชอบอ่าลาลาบ่อยเกิดความไม่ต่อเนื่องนะครับหรือมันก็จะทำให้แบบยิ่งเขาเล่นเยอะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ต่อเนื่องอีก
ครับ
ไม่ซ้อมด้วยอ่าไม่ซ้อมก็คือปัญหาของนักเรียนนะใช่ไหมที่เขาเขาติดเล่นด้วยแล้วเขาก็ไม่ยอมซ้อมด้วยผู้ปกครองเองก็เป็นติดธุระพามาไม่ได้ไม่มีความต่อเนื่องเหล่านี้คือปัญหาของเด็กและผู้ปกครองที่มันอยู่ใน
ครับผม ครับ
วงจรเดียวกันที่มักจะเกิดขึ้น
ถ้าเป็นปัญหาของผู้ปกครองเนี่ย
อือฮึ
เหมือนกับผู้ปกครองเขาจะคาดหวังกับเรา
ใช่คาดหวังคาดหวังในในส่วนว่า ผู้ปกครองมองว่าการมาเรียนคือจะต้องได้ผลลัพธ์อย่างที่เขา อยากจะให้มันเป็น
อืม
แต่ภาพครูกับภาพของผู้ปกครองมันไม่ตรงกัน
อืม
เรารู้ลำดับดีเนาะว่าการสอนในระยะระยะเวลาช่วงเวลาแค่เนี้ย
ครับ
มันจะได้เท่าไหร่
อืม
ถ้าเอานี้พูดแบบเขามาเรียนอย่างสม่ำเสมอ เขามาซ้อมมีวินัยเขาซ้อมอย่างมีวินัย
ครับ
ทำการบ้านมาดี
ครับ
เราจะรู้ว่าช่วงระยะเวลาเท่านี้มันจะได้อะไรบ้าง
อืม
แต่ผู้ปกครองเขามองเป้าที่มันไกลไป ก็มี
อืม
นะครับการมองเป้าที่ไม่ตรงกันก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาคาดหวังว่าลูกเขาจะโปรในระยะเวลาแค่สั้นๆ บางครั้งก็ต้องมีการไปคุยวิธีการแก้อุปสรรคเหล่านี้คือเราควรจะต้อง คุยกับผู้ปกครองเขาบ้างเพราะว่า มันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็คือเราพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าการที่เราจะไปป หก ได้ก็ต้องเรียนป หนึ่ง ก่อน
อืม
ใช่ไหมเราจะกระโดดข้ามไปเลยไม่ได้ป หนึ่ง เองยังต้องใช้เวลาตั้งสองเทอม ถึงจะได้ผลลัพธ์ชนิดหนึ่งขึ้นมา กลุ่มหนึ่งขึ้นมาใช่ไหม จะให้จบเทอมไปเทอมหนึ่งแล้วเข้าปสองไปเลยมันก็ไม่ได้
อืม
กูควรจะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองว่ามันควรจะต้องก่อร่างสร้างตัวแล้วก็มี อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเวลาเนี่ย นะเวลามันอยู่กับทุกๆอาชีพทุกๆคนเลยทุกๆอย่างเลยให้มันได้ทำงานซะบ้างอย่าปล่อยให้มันแบบใจร้อนจนเกินไปไม่ไม่ดีเลยเวลาคือสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องให้ความสำคัญกับมัน อุปสรรคทั้งหมดก็จะ คลายลงไปถ้าเราได้อธิบายเรื่องเหล่านี้กับผู้ปกครองนะครับว่าต้องใช้เวลานะครับมันนิดนึงนะครับ สม่ำเสมอด้วยนะครับอะไรอย่างนี้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับแนวทางการสอนกลองเด็กของคุณครูซันนะครับ ครูซันก็ได้แนะแนวทางการสอนกลองนะครับแนวคิดแล้วก็การปฏิบัติในการสร้างแรงจูงใจแล้วก็เป้าหมายการสอนแล้วก็สิ่งที่ผู้สอนจะต้องเผชิญในการสอนกลองเด็กตลอดเวลานะครับยังไงก็ต้องขอฝากขอบพระคุณคุณครูซันนะครับแล้วก็โรงเรียนของคุณครูซันด้วยนะครับ Beatlove Music Academy ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BAS TN Drummer ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ